คุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตต์กุลโพสต์การรวมตัวของพี่น้องในวันนี้มันสะท้อนคำว่าที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นมีการต่อสู้พรรคอนาคตใหม่จนถึงก้าวไกลต่อสู้กับนายทุนผูกขาดเราตรวจสอบงบประมาณศักดินาและท้าทายอำนาจกองทัพพรรคการเมืองนี้ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยทำไปทำมาเรื่องการยุบพรรค ที่คิดกันว่ายุบแน่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มถึงวันนี้มันก็ไม่แน่เสียแล้วผู้มีอำนาจกำลังทบทวนดิฉันเห็นใจข้าราชการที่ทำการไลฟ์ถ่ายทอดสดมากแม้แต่การเล่าเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า แบบพื้นๆก็กังวลยังต้องดูดเสียงออก
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะทั้งสามรูป สบายดีบ่ ฮอนบ่ เสียดายว่าอีสานไม่ได้ <laughs> ให้งามหักนะคะเมื่อกี้ต้องจดมาว่าจะพูดว่าอะไรนะคะ วันนี้นะคะภาพที่พวกเรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วก็เราได้เสนอปัญหาตรงกับท่านประธานกรรมาธิการแล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกลพ่วงอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะคะดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องนี้จะถูกแก้ไขอย่างรวดเร็วนะคะ น้ำเป็นของปลา ฟ้าเป็นของนกที่ดินมันควรจะเป็นของใครพี่น้อง มันควรจะเป็นของนายทุนหรือมันควรจะเป็นของพี่น้องผู้อดอยากยากจนแบบนี้ ตรงกับที่เขาพูดนะคะปกครองให้จนนะคะกดให้จนแล้วขนมาแจกยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย พี่น้องคะภาพการรวมตัวของพวกเราในวันนี้ที่อรัญญประเทศดิฉันไปสระแก้วมาสองรอบรอบนี้รอบที่สาม มันสะท้อนคำว่าอะไร มันสะท้อนคำว่าที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นมีการต่อสู้ใช่ไม่ใช่ พี่น้องคะพรรคอนาคตใหม่วันนี้ได้รับหน้าที่มาเล่าให้ฟังที่มา ที่ไปที่มาการดำเนินอยู่ของเราในปัจจุบันแล้วจะถึงกันที่ไปที่เรากำลังคิดว่ายังไงพรรคก้าวไกลโดนยุบพรรคแน่นอนใช่ไม่ใช่ มาถึงวันนี้ไม่ใช่แล้ว มาถึงวันนี้ดิฉันหวังว่าผู้มีอำนาจทั้งหลายจะทบทวนนะคะจะทบทวนว่าความเหลื่อมล้ำอย่างนี้ประชาชนตาสว่างแค่ไหนพรรคก้าวไกลไปที่ไหนมีแต่พี่น้องประชาชนมาต้อนรับแบบนี้นะคะการเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่เมื่อปีหกสองก็เกิดจากเรื่องนี้เกิดจากเรื่องความเหลื่อมล้ำนะคะ เราต่อสู้กับนายทุนผูกขาด เราตรวจสอบงบประมาณศักดินา เราท้าทายอำนาจของกองทัพ เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลคือการเมืองแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทยแห่งนี้ และเขากลัวเรามากนะคะ กลัวจะยอมทุ่มทุกสรรพกำลังทุกต้นทุนเพื่อจะกำจัดพรรคก้าวไกลออกไปจากเวทีการเมือง แต่เหมือนกับกระทืบเมล็ดพันธุ์พืชให้จมลงดินพร้อมที่จะงอกงามขึ้นมาใหม่ใช่ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ว่าจะอยู่ในร่างไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแนวโน้มจะยุบพรรคต่ำลงต่ำลงทุกทีจากยุบแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยุบแน่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้วันนี้มันไม่แน่แล้วพี่น้องเหลือห้าสิบกับห้าสิบ เพราะว่าจำนวนสมาชิกของเราภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ก็จะแตะหลักแสนแล้ว เขากำลังจะสู้กับใครเขากำลังจะสู้กับคนรุ่นใหม่เจ้าของประเทศที่โตขึ้นมาทุกๆปีปีละแปดแสนคนอายุครบสิบแปดปีเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีปีละแปดแสนคน สิบปีแปดล้านคนในขณะที่ไดโนเสาร์เกิดอะไรขึ้น ทยอยล้มหายตายจากไปใช่ไม่ใช่ พี่น้องคะเจ็ดเดือนหลังจากการตระบัดสัตย์ เราเดินทางมาถึงการเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศสิบกว่าสิบสี่ล้านคนฝ่ามรสุมทั้งใบแดงใบเทาใบม่วง ก็ยังเป็นพรรคที่ชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่งเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมปีที่แล้วดิฉันอยู่ในบรรยากาศของการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับพรรคร่วมรัฐบาลเจ็ดพรรคสามร้อยสิบสองเสียง และดิฉันจะเล่าให้พี่น้องชาวอรัญประเทศฟัง ว่าตั้งแต่นัดรวมตัวกันครั้งแรก กลิ่นมันก็โชยออกมาแล้วดิฉันนึกในใจมันตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพราะว่าพรรคที่บอกว่าจะไม่รวมกับสองลุง เคยได้ยินไหมคะพี่น้องเสียงแหลมๆปีกขึ้นมากลางอากาศมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี คุณคุณไหมพี่น้อง สรุปแล้วเป็นยังไง ถามว่าวันนี้เมื่อวันที่สามที่สี่พรรคก้าวไกลอภิปรายมาตราหนึ่งห้าสองนะคะที่ผ่านมาสองวันนี้เองตั้งหัวข้อว่า เพื่อใครหัวใจไม่ใช่ประชาชน ดิ้นกันใหญ่เลยพี่น้องแค่ฟังหัวข้อก็ดิ้นแล้ว เพราะว่าคนมันเกิดอาการวัวสันหลังหว่างใช่ไม่ใช่ สัญญาไหมว่าไม่ว่าจะอยู่ในพาหนะชื่ออะไร พวกเราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเอาไม่เอา การทำพรรคการเมืองมันยากนะพี่น้องกว่าจะหาสมาชิกได้แต่ละคนในนี้นะคะใครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลแล้วช่วยยกมือขึ้น โอ้โห แล้วได้ข่าวว่าวันนี้นะคะมีเพิ่มอีกสองร้อย สามร้อยคนตบมือให้ตัวเองด้วยพี่น้อง พี่น้องคะประชาธิปไตยในประเทศเรามันคือประชาธิปไตยไม่ตรงปกนะคะหน้าปกบอกว่าประชาธิปไตยแต่ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่ชนชั้นนำไทยชนชั้นนำไทยเขาไม่เคยเชื่อ ไม่เชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยคือระบอบที่ออกแบบมาเพื่อให้คนที่คิดต่างกันอยู่ร่วมกันได้ ให้คนที่แตกต่างหลากหลายสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยใช้เสียงข้างมากชนชั้นนำไทยที่มีจิตใจคับแคบ ไม่ยอมรับสิ่งนี้และพยายาม จะลากประเทศของเราในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ย้อนกลับไปก่อนปี สองสี่เจ็ดห้า พี่น้องทราบไหมว่า สองสี่เจ็ดห้า มันมีความสำคัญยังไง ยี่สิบสี่ การปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ชนชั้นนำจารีตทุกวันนี้พยายาม